ครับสวัสดีครับมื้อนี้ครับแอดยิ้มครับกามาหอปูชีปะขาวหอปูตาตั้งแต่ช่วงเช้าๆนะครับกามื้อวานนี้ครับช่วงค่ำๆดึกๆจักหน่อยครับ3 ทุ่ม 4 ทุ่มครับก็มีพายุเข้ามาเนาะครับหอปูตาหอปูชีปะขาวเฮาหลังจากจัดงานครับวันที่29เสร็จแล้วครับก็เสร็จไปด้วยดีเนาะครับเนาะก็ไปอย่างสวยงามครับ FC ก็มาหลายครับทั่วโลกทั่วประเทศเนาะครับบินมาจากต่างประเทศครับมาร่วมงานกับปู่กะมีครับกาละเมื่อวานนี้ครับก็เป็นมื้อสันวันดีอีกมื้อหนึง คือเป็นมื้อครบมื้อสึกของ อาจารย์จ้อยพระจ้อยเนาะครับพระจ้อยที่เพิ่นมาบวช ถวายปู่ครับไปบวช3รูปนะแต่ว่าพระจ้อยเพิ่นสึกรุ่นหมู่ครับซุมื้อนี้ครับเป็นไอทิดจ้อยแล้วครับเมื่อวานนี้เพิ่นได้สึกมาเพิ่นก็มาซอยงานอยู่ทางหอปู่ชีปะขาวหอปู่ตาเฮาครับ จน ซุมื้อนี้จนฮอดวันที่ประมาณพุ่นละครับหลังหวยออกเพิ่นก็สิกลับบ้านเนาะครับเพราะว่าเพิ่นก็จะปฏิบัติพัดวีอยู่ เบิ่งดูแลให้อยู่ครับช่วงเพราะว่าช่วงนี้เพิ่นก็ไปนอนอยู่วัดคือเก่าครับเพราะว่าเพิ่นไปกวดไปปัดอยู่นำ ศาลปูรีครับแล้วก็แม่ครูครับหัวหวนก็บอกว่าเฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องสายบุญได้เบิ่งแหน่ด้วยความตั้งใจของเพิ่นว่าเพิ่นเป็นจังไดค่อยได้มาบวช ถวายองค์ปู่ตาปู่ชีปะขาวครับแล้วก็การบวชมาแล้วปฏิบัติมาแล้วครับเป็นจังไดครับเพิ่นเป็นจังไดชีวิตดีขึ้นจักหน่อยบ่ครับก็รอติดตามฟังไปพร้อมกับแอดยิ้มเด้อครับเด้อว่าไอทิดจอยครับเพิ่นสิเว้าให้ฟังแบบใดรอติดตามไปกับแอดยิ้มครับสวัสดีครับสวัสดีครับไอทิดจอยสวัสดีครับ ครับได้มาพอไอทิดจอยตัวจริงๆแล้วนะครับมื้อนี้ครับแอดยิ้มก็ขออนุญาตครับเอาไอทิดจอยครับออกคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ครับเป็นยังไงครับหลังจากสึกออกมาแล้วครับเป็นยังไงครับผม
ก็ นอนหลับฝันดีอยู่ <laughs>
นอนหลับฝันดีอยู่ ครับบวชจักมือครับเป็นพี่จ้อยเนี่ย
ก็เดือนกว่าอยู่ครับ
เดือนกว่าที่แรกตั้งใจว่าจะบวชจักมือครับ
ก็ที่จริงที่ว่าบวชพร้อมกันสามรูปก็เดือนหนึ่งครับ
โอ้ที่ไอ ไอ้ลั่นวาจาไปกับปู่ว่าจะบวชเดือนหนึ่ง
ครับ
ที่แรกครับเป็นจังใดครับถึงได้มาสิมาบวชให้ถวายปู่ครับผม
ครับก็คือผมติดตามเบิ่งคลิปช่อง YouTube
ครับผม
ก็ได้ติดตามแม่ครูบารมีของปู่ชีปะขาว
ครับ
ปู่ตา ก็รู้สึกว่า คือปรารถนาว่าเฮ็ดจั่งใดสิได้มาอยู่ใกล้ชิดปู่ได้มากราบปู่
โอ้
ก็ปู่ก็ให้โชคให้ลาภมาเรื่อยๆล่ะครับ
ครับ โอ้ไอ้ทิศนี่เฮ็ดงานอยู่ไอ้กรุงเทพมหานครตลอดเลยบ่ครับ
ครับ
โอ
ทำงานอยู่กรุงเทพ
้ครับ ครับเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพบัดนี้เปิดไปเลยพ้อคลิปปู่แม่นบ่ที่แรกก็ คือว่าชีวิตคนเฮาเนาะมันก็บ่คือกันจักคนครับก็มีความท้อแท้แหน่ครับเออครับผมแล้วก่อนจะมาสิ้นหวังไปเนาะแม่พี่จ้อยแม่นบ่
ครับชีวิตมันแบบบ่ราบรื่นเฮ็ดหยังมันก็ติดขัดซุแนวครับ
ครับที่ บ่ราบรื่น ครับติดขัดซุแนว
ครับ พอมา ได้เบิ่งปู่ฟังปู่เว้าปู่สอนมีคติเตือนใจก็เก็บมาคิด
ครับผม
ก็ รู้สึกว่า ดีขึ้นมีกำลังใจสู้งานต่อสู้ต่อแต่ก่อนผมก็ท้อแท้แบบห่าลางเทื่อผมว่าเอ๊ะ
โอ้ครับ
ฆ่าตัวตายบ่อิหยังก็เคยคิดอยู่ครับ
โอ้ จนคิดว่าสิฆ่าตัวตาย
ครับ
ความท้อแท้เนาะอ้ายเนาะ
ครับ
ครับชีวิตคนเราบ่คือกันท้อแท้อันใดแอดก็บ่ ขอล่วงเกินของอ้ายเลาเพราะว่าเลาท้อแท้จน ได้มาฟังคำเว้าคำสอนของปู่ตาชีวิตค่อย ก็มีกำลังใจขึ้นมาจักหน่อยแม่นบ่ครับอืม
แม่นครับมีกำลังใจแล้วก็
ครับผม
พอได้มากราบปู่มาเที่ยวแรกก็ได้มาเทื่อสองเทื่อสามเทื่อสี่ <laughs> จนว่า
เออ
ได้มาบวชนะครับ
โอ้แอดยิ้มจำได้สุดหนึ่งไอ้ทิดจ้อยนี่ได้เอาหนังตะลุงมาถวายปู่แม่นบ่ครับ
แม่นครับ
โอ้ครับ
คือผม เป็นคนที่เว้ามีสัจจะแหน่แต่ว่าได้
เป็นคนที่มีสัจจะ
ครับ
อื
แล้วก็เฮ็ดตาม
ม
ถึงสิเหลือน้อยเหลือหลายก็ช่างผมก็แบ่งทำบุญนำ
ครับผม
ก็อยากให้ปู่ได้ม่วน
โอ
นำจั่งซี้ก็เฮ็ดตามสัจจาวาจาที่เว้าไว้ครับ
้ครับผม ครับ
แล้วก็ได้รับปากปู่ตาว่าสิลงมาบวช
ครับ
ก็มาบวชครับ
การมาบวชนี่เสียงานพร้อมแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
ครับ เพราะว่าอันนี้ได้ลั่นวาจาไว้กับปู่แล้วครับมันเสียงานก็ยอมเนาะพี่จ้อยเนาะครับผม
ครับ เสียงานก็ยอมครับ
เพราะว่า ถ้าบวชแล้วถ้ามันดีขึ้นแม่นบ่พี่จ้อยบัดนี้เราได้บวชแล้วเป็นจั่งใดครับบัดนี้ชีวิตเราเป็นจั่งใดขึ้นจักหน่อยบ่
ก็ปู่ก็ ให้โชคให้หมานอยู่บางงวด907
907
ครับ
เข้า3ตัวเลยบ่พี่จ้อย
เข้าสามตัวสองตัวครับ
ป๊า ดเข้า3ตัว2ตัวบนล่างโอ้ยนี่แหละครับตั้งแต่เกิดมาบ่เคยถึงเสียเทื่อ
บ่ครับ
อืม
จนว่า
งวด 907กับไอ้ตัวใดเฮ้อพี่จ้อย
กับ71ครับ
ก็ 907กับ 71อ้าวเขาได้แสนกว่าบาทช่วงนั้น
ครับ ครับ
ครับผมบาทนี้งวดที่2เป็นไงครับบาทเนี่ย
งวดที่สองได้40,000กว่า
40,000 กว่าครับพี่น้อง ครับด้วยความ ปฏิบัติพัดวีเนาะครับเนาะ ครับผมก็ได้ดีขึ้นมาจักหน่อยชีวิตก็ขึ้นดีขึ้นมาจักหน่อยบ่ครับเฮาได้บวชได้ปฏิบัติแล้ว
ดีครับ
ครับได้ยินข่าวว่าศึกองค์สุดท้ายแม่นบ่ครับ
ครับ แม่นครับคือ มี มื้อหนึ่งที่ผม แต่งขันขึ้น
ครับผม
ขอปู่
ครับงวด17แม่นบ่ครับเว้าสู่ฟังดูครับบอก
แม่น
FC ฟังหน่อยครับ
ครับ แล้ว ปู่ว่าให้พระจ้อยนี่ สึกวันที่เก้า เก้าหยังเก้าหน้า
งวดนี้บ่ครับ
แม่นครับ เก้าหน้าเอาหยังใส่ปู่ว่าเอาสองใส่
ปู่ว่าเอา2ใส่2พฤษภาคมนะครับเด้อ
สองใส่ท้าย
ครับ 2ใส่ท้ายบัดนี้งวดไอ้บวชครบเดือนเทื่อแรกแม่นบ่
ครับ
ครับเทื่อแรกบัดนี้ ที่แอดยิมเห็นพวก ทั้งพี่จอยให้ฝากมาขึ้นขันให้
ครับ
ครับปู่บอกว่าพี่จอยสิให้บวชไอ้เสียจักมื้อสิสึก
ครับ
10สิต่อ15มื้อบ่จังซั่นนะจังได๋นะครับเว้ากันตอนนี้สู่
อ๋อช่วงนั้น
FC ฟัง
ที่ ว่าสิขอปู่อยู่ไปอีกคือผมจุดธูปขอปู่ว่าให้ถูก907
ครับ ไปจุดธูปขอปู่ใดครับนี่
ปู่ กูเวนครับกับ
ปู่ท้าวกุเวนเด้อครับเด้อ
ปู่ กูเวนกับปู่เวสสุวรรณ
กับปู่เวสสุวรรณครับอยู่วัดป่าอยู่วัดปู่เททองหรือว่าวัดป่าบ้านมืด
ก็ผมก็เลยว่าสิบวชต่อให้ปู่อีก15มื้อ
โอ้พระจอยตั้งจิตอธิษฐานว่าสิบวชต่อให้ปู่อีก15มื้อ
ปู่ก็ว่า ครับเป็นเดือน15มื้อ
เป็นเดือนนึงกับ15มื้อ
ปู่ว่า15มื้อบ่ถูก
ปู่บอกว่า
ให้บวช17มื้อยังสิถูก
ครับที่ไปที่มา
ครับที่ไปที่มาของ71งวดที่แล้ว
ครับผม ของ 71ครับปู่บอกว่าให้บวชต่ออีก17มื้อ
<laughs> ครับ
ครับผมนี่แหละครับเข้าเต็มๆ ครับผม บัดนี้งวดนี้บัดนี้งวดนี้บัดนี้ครับไป ไอ้ทิดจอยนี่ ก็ให้ทั้งทีมงานแต่งขันขึ้นให้อีก
ครับ
ครับปู่ก็เลยบอกว่า สิให้บวชไอ้โอ้พี่จอยถามปู่ว่าสิให้บวชให้สึกเมื่อใดจังซั่นนะแม่นบ่ครับ
ครับ
ย้ำอีกเทื่อนึงนะครับ
ปู่ก็ว่าให้ เก้าหน้า
ครับผม
เก้าหน้านี่ก็ เอ๊ะคันเก้าหน้าสิเอาตัวใดใส่ปู่เลยบอกอีกว่าให้เอาสองใส่ท้าย
ให้เอา2ใส่ท้าย
ครับ
แต่ว่าก้าวหน้า
เก้าหน้า
ก้าวหน้าให้เอา2ใส่ท้าย
คือให้สึกวันที่92ปู่ว่าจั่งซี้
ครับผม ให้สึกวันที่ 92
<laughs> ครับ ก็มื้อวานผมก็เลยได้ลาสิกขาตอนเช้าครับผม
ครับโอ้ก็ได้มาซอยงานปู่พอดี
ครับ
ครับแล้วก็ได้ไป ไอ้วัดบ้านผือบ้านเทียมน้ำเมื่อวานนี่พี่จ้อยก็ไป
แม่นครับ
ครับบัดนี้ หลังจากไอ้พี่จ้อยสิกลับบ้านมื้อใดครับหรือว่าจะไปบ้านมื้อใด
ผมจะลงกรุงเทพวันที่3ครับ
โอ้สิลงกรุงเทพวันที่3ไปไอ้ธุระอันใดละไอ้ไปกรุงเทพ
ไปเรื่องงานก่อนครับเพราะว่างานเขาให้ผมออกแล้วผมก็สิไปเรื่องประกันสังคมหยังก่อนแต่ว่า
โอ้เรื่องงาน ครับ โอ้ครับให้รุ่ล่วง
สิได้ขนของอยู่กรุงเทพกลับมาอยู่บ้านนอกนะครับ
ครับก็ให้รุ่ล่วงไปด้วยดี
ครับ
ครับก็ขอให้บุญบารมีปู่ชีปะขาวปู่ตาครับดลบันดาลให้ชีวิตของไอ้จอยไอ้ทิดจอยเฮานี่ครับไปตลอดรอดฟังชีวิตให้ร่มรื่นทุกสิ่งทุกอย่างให้มีแต่เงินแต่ทองไหลเข้ามาเทเข้ามาครับสมมุติว่า ทาง หอทางทีมงานอยากให้ทิดจอยมาอยู่ใกล้ๆปู่ปฏิบัติพัดวีให้มาพักอยู่พี่มาอยู่จังซี่ไอ้ทิดจอยสิว่าจังใดคันเป็นแบบนี้นะสมมติ
ครับพร้อมเต็มใจเต็มร้อยครับ
โอ้พร้อมเตรียมใจเตรียมร้อยก็รอเบิ่งโอกาสเนาะครับเนาะแล้วแต่ปู่เฮาสิว่าจังใดครับก็รอติดตามไปเรื่อยๆสำหรับงวดนี้ครับไอ้ทิดจอยนี่มักตัวใดเป็นพิเศษสำหรับว่าตัวเลขของปู่ชีปะขาวปู่ตาเฮานี่
ที่ได้ลงทุนไปกับ9229 7997ครับ
โอ้ที่ดึงสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้
ครับ
ครับผม
แล้วก็ฝันดีแน่อยู่
ไอ้ทิดจอยฝันยังไงเอา
หลังจากซื้อหวยชุดนี้แล้ว ฝันว่า
เห็นผู้ใหญ่
มีคน เอาของมาให้คือผมไหว้พระ
มี ครับผม
สวดมนต์ยามตอนก่อนจะนอนแล้วก็ผมนั่งสมาธิ
ครับผม
ผมว่า ถ้า เลขที่ลูกซื้อไปนั่นน่ะ คันสิได้ ก็ให้ฝันว่าได้อยู่ได้กินหรือว่ามีคนเอาของมาให้
โอ้ครับ
ก่อนมื้อวันพระ
ก่อนมือวันพระ
ครับ
หลังจากแต่ว่าพี่จ้อยนี่ได้ซื้อเลข97กับ92ไว้แล้ว
ครับ
ครับมีว่าฝันว่ามีคนเอาของมาให้
ครับ
คันฝันจังซี่ถือว่าเขาแล้ว
เขาครับจังงวด907ผมก็ฝันว่าผมมีเหล้าเข้าใหม่
โอ
ผ้มก็ว่าเลขเข้าแล้ว
ครับ
ผมก็มั่นใจ
ครับผม ฝันว่ามีเราเขาไหม
ครับ
ครับผมไอ้ก็มั่นใจเนาะ ครับผม สิไอ้สิลงกรุงเทพวันที่3แม่นบ่ครับได้ค่าน้ำมันได้ค่าหยังน้ำปูก่อน
ครับ
ให้ปูส่งค่าน้ำหมอกน้ำมันหรือว่าให้เพิ่มทุนให้
เพิ่มทุนให้บ่ได้ค่ารถไปต่อทุนต่อฮ้อนต่อไป
หาทุนให้ ครับพอได้ตัวทุนทอฮ้อนครับปูชีพขาวปูตาเฮาเพิ่นก็ดูแลอยู่ดอกครับลูกศิษย์ลูกหาลูกหลานครับก็ขอขอบบุญขอบคุณไอ้ทิดจ้อยหลายๆครับที่มา บอกกล่าวหรือว่านี่แหละครับไอ้ทิดศึกใหม่ที่เพิ่น บวชไอ้ศึกเป็นไอ้คนสุดท้ายครับมื้อวันว่านนี่ก็เป็นมื้อละมื้อสันวันดีอีกมื้อนึงครับก็แอดยิมก็ขออนุญาตเพิ่นแล้วก็ขออนุญาตแม่ครูให้ไอ้ทิดจ้อยครับออกคิดให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมว่าเพิ่นได้บวชศึกแล้วครับแต่ว่าช่วงนี้เพิ่นก็ยังพักอยู่วัดอยู่ก็ยังปฏิบัติพัดไปปัดกวาดอยู่ศาลปู่ดีปู่ท้าวเวสสุวรรณหรือว่าบวชคือเก่าครับนี่แหละครับด้วยความศรัทธาครับขอบบุญขอบคุณหลายๆอาทิตย์จ้อยครับสวัสดีครับโอเคครับ ครับผม ครับแอดยิ้มกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกๆท่านนะครับเนาะมื้อนี้ครับก็แม่ครูหอมหวนก็บอกว่าไอ้ที่จอยเพิ่นได้มา ครับ บวชถวายปู่แล้วครับ <coughs> บวชแก้บาแก้บนครับเพิ่นสึกออกมาครับ ไอ้แอดยิ้มเฮ็ดคลิปให้ไอ้ทิดจอยจักคลิปแหน่ เพื่อว่าจะได้บอกกล่าว FC ครับที่เพิ่นร่วมงานบวชมาครับเพิ่นก็ว่าได้สึกอีหลีนะครับเนาะครับ FC ท่านใดครับจะเอาตัวเลขที่ไอ้ทิดจอย ฟังคำเว้าคำจาของปู่แล้วครับเพิ่นเอาไปลงทุนสลากกินแบ่งรัฐบาลครับไอ้ทิดจอยว่า เพิ่นเอาตัวเลขตัวนี้ไปแล้วครับเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีครับตัวเลขคือทิดจอยเพิ่นซื้อไว้ก็คือ97กับ92ครับ92นี่มาแต่ไส92ก็เป็นมือซึกของ ไอ้ทิดจอยที่ปู่ให้ไอ้ทิดจอยเนาะครับเนาะก้าวหน้าแล้วก็เอา2ใส่ท้าย แล้วก็97 97นี่ไอ้ทิดจอยเพิ่นก็ฟังคำเว้าคำจาที่ปู่เพิ่น ประทานโชคให้FC ครับเพิ่นก็ติดตามคลิปเบิ่งคลิปตลอดครับเพิ่นเบิ่งคลิปคำเว้าคำสอนของปู่มาตลอดไอ้ทิดจอยในเพิ่นเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเนาะครับเนาะครับเพิ่นก็เบิ่งตลอดเพิ่นก็ตั้งจิตอธิษฐานครับว่าจังได๋สิได้มีโอกาสได้มาสักการะกราบไหว้ปู่ครับผลสุดท้ายเพิ่นก็มีโชคมีหมานครับเพิ่นมีโชคช่วงก่อนๆครับก็มีโชคบ่หลายครับเพิ่นก็ได้จ้างหนังตลกตะลุงมาถวายปู่ครับแอดยิมก็เห็นเป็นเทื่อแรกเนาะครับเนาะครับที่เพิ่นนำหนังตะลุงมาถวายปู่หลังจากนั้นครับเพิ่นก็มาช่วงนี่แหละครับช่วงเพิ่นบวชนะครับเพิ่นบวชหลังจากเพิ่นบวชแล้วครับบ่กี่มื้อเพิ่นก็มีโชคมีหมานครับเพิ่นก็มีโชคมีหมานครับได้แสนกว่าบาทแล้วก็มางวดที่ผ่านมาครับที่ออก งวดเมื่อกี้นี่ออก60กับไอ้อันใดอีกตัวนึงแหละครับนั่นแหละครับ ครับเพิ่นก็ได้อีก40,000กว่าบาทนะครับถือว่า บวชปฏิบัติแล้วครับชีวิตก็ขยับขึ้นดีจักหน่อยครับก็มีทุนมีฮ้อนครับนี่แหละครับการ ฟังคำเว้าคำจาของปู่ครับจากคนที่สิ้นหวังว่าซั่นละว่าครับไอ้ทิดจอยว่าจากคนที่สิ้นหวังครับมาฟังคำเว้าคำจาคำสอนของปู่ครับเกิดมีพลังขึ้นมาครับเกิดมีพลังขึ้นมาได้สู่ต่อว่าซั่นครับจากครอบครัวที่แตกสลายไปเบิดแล้วครับจนสิคิดฆ่าตัวตายครับเพิ่นได้มาฟังคำเว้าคำจาคำสอนของปู่ครับปู่ว่าตายไปแล้วบ่แม่นสิว่าสิสำบายครับตายไปแล้วแฮ่งลำบากตายมันจักตายจักภพจักชาติส่วนสิได้เกิดปู่ก็สอนไปจังซี่แอดยิมก็ได้ฟังคำเว้าคำจาคำสอนของปู่ครับนี่แหละครับก็คือชีวิตของไอ้ใจเทียทิดจอยจังซี่เฮาก็เอาไปพิจารณาเบิ่งครับเพื่อถึงมันสิท้อแท้เนาะครับครอบครัวแตกสลายจนสิ้นหวังทุกสิ่งทุกอย่างครับก็ได้มาฟังคำเว้าคำสอนของปู่ตาเพิ่นก็มีแฮงสู้มาอีกเทื่อนึงครับก็มีรอยยิ้มขึ้นมาครับ FC ท่านใดจะเอาตัวเลขของไอ้ทิดจอยไปเสี่ยงโชคนะครับก็คือ97 แล้วก็92ครับก็ขอให้โชคๆมันๆลำๆรวยๆสำหรับคลิปนี้ครับไอ้ทิดจอยพาสิพาโชคพาหมานบ่ก็รอติดตามวันที่2 พฤษภาคมสำหรับคลิปนี้ทางช่องยิ้มจะขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้กราบขอสวัสดีครับ